ก็สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม เอ่อ ขี่มอเตอร์ไซค์เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำการนะครับ หลังไมค์นะครับ เล่นหลังไมค์ครับ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็เป็นคันนี้นะครับ รออัพเลเวลนะครับ ครับ ไปเลยครับ โอ้ อันนี้ต้องซื้อเอา อ่า โอ้ รถแรง ไปแล้วครับ ตอนนี้ จะไม่ผิดน่าจะได้ร้อย ร้อยยี่กว่า แรงอยู่ ใช้ได้นะคันนี้ใช้ได้ นี่ใช้ไปให้เป็นประโยชน์ มันจะเบียดเรานะ โอ้ย นี่แหละความเทพ โอ้โห บีบแต่ไล่ บีบแต่ไล่ อย่างนี้ อุ้ย อื้อหือ หักไม่ทันนะ แบบนี้หักไม่ทันนะ แต่ไปโชว์แม่ซะหน่อย ตรงนะตอนนี้ตรงอย่างเดียว มาแล้ว เกียร์สาม เกียร์สามหรือเกียร์สี่วะ มิดไม้อะตอนนี้มิดไม้แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือ อะไรวะ เข็มไม้เข็มไม้ไม่มีดู โอ้โหย โหลดมาได้ยังไง โอ้โหย ระดับโกครับพี่น้องครับ รอดมาได้นะครับ นี่นี่ อุ้ย ตายได้แบบ อืม ตายไม่เลือกที่ครับ ไม่อยากดูโฆษณา กดทิ้งไป อ่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นเป็นแบบด่านกันนะครับ อันนี้มาปั๊มเงินเฉยๆครับ อ่า เป็นด่านนะ เป็นนี้ก่อน แล้วก็เข้าไปที่แผนที่นะครับ เป็นด่าน อู้ ด่านนี้พันหนึ่ง โอเค ก็ได้รถพอดีอะ ได้รถคันใหม่พอดี เดี๋ยวไปซื้อฮาร์เลย์ ประเด็นคือตอนมืด สิบคัน ภายในสี่สิบวิ ได้ อ่า คันที่หนึ่ง ชุบ อุ้ย ขออภัยนะไม่สะดวก เพราะว่าฝีมือยังไม่ถึง โอ้ยเวลาหมด ทันดิ อุ๊ยไม่เป็นไร ขอใช้เหรียญสักตาแล้วกัน ใช้เหรียญสักตาแล้วกันจึ๊บเรียบร้อย ชนะอ่า ปลดล็อกแล้วอ๋อ โอเค ได้เวลาซื้อรถใหม่นะครับ เงินพอปะวะอุ้ยเจ็ดพันเหลือเฟือ เรียบร้อยแต่งซะหน่อยดีไหมเนี่ยแต่งซะหน่อยดีกว่า อัปเกรดพันหนึ่งเอา ขี่เดิมๆนั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยวเรายังไม่เล่นด่านเราทดสอบก่อน ทดสอบความแรงก่อน อุ้ยเสียงดุ ความเร็วไปที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอุ้ยเขียนไม้วิ่งด้วยไหมอะ โคตรสมจริงอะ ดูดิเดิมๆจะได้สักเท่าไหร่ อุ้ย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 กระตุกกระตุก อุ้ยโทษทีโทษทีกระตุก เอาใหม่เอาใหม่ ยังไม่ทันดู top speed เลยเมื่อกี้ ไปแล้ว เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ สุดที่เกียร์สี่นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ตึ๊บอืม โชว์ skill หลบแบบเทพ โชว์ซ่าซะหน่อยโชว์ซ่า โชว์ เวลาขับนะครับจะพยายามพูดให้ได้มากที่สุดนะครับ จริงๆเนี่ยมันต้องใช้สมาธิเว้ย พยายามจะพูดไงไม่ไม่ขาด บางทีก็จะมีช่วงแบบเงียบไปนะครับก็ไม่ต้องสงสัยครับใช้สมาธิ เฮ้ยมาไกลว่ะ โอ้โห มาแบบมิดไม้ใสๆอุ้ยอือหือ โอ้ หัวร้อนครับ หัวร้อนเลย ไม่เลว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอู้โฆษณา เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเล่นแล้วมีเงินเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะไปปิดโฆษณา มีสองพันนะเก็บได้สองพันโอ้ย ไม่ใช่ย่อยเนี่ยคันนี้แต่งเท่าไหร่ดีกว่า อ่าสักหน่อยสักหน่อย ไป ดูว่า speed จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ speed ป่ะวะนั้นอะคือใช่ดิใช่ดิ จากหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ยรอบมาไวขึ้นนะครับ ร้อยยี่สิบสบายสบาย ร้อยสี่สิบสอง อ่า เป็นร้อยสี่สิบหกนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมานะครับ กระจ้อยเดียวอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ย เฮ้ย น่าก็สนุกกันพอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบายจ้า บ๊ายบายทุกคนนะจ๊ะ